ส่งมอบรถ 10 คันจ้า วันนี้นะคะเราจะไปส่งมอบรถกระสือนะคะ ซึ่งติดตั้งตู้ Frozen นะคะ ทั้งหมด 10 คันนะคะ ให้กับบริษัทสุภธรทรานสปอร์ตนั่นเอง ซึ่งเป็นลูกค้า VVIP รายใหญ่ของเรา วันนี้เซลเบลแน่นอนว่าไม่ได้มาคนเดียวแน่นอน มากับเซลพี่กุ้ง top sales ของเรานั่นเอง ขอเสียงปรบมือหน่อยจ้า แพนมาหาพี่กุ้งนิดนึง
สวัสดีค่ะเซลล์พี่กุ้งนะคะ วันนี้เซลล์พี่กุ้งก็กำลังจะไปส่งมอบรถ
ใช่ค่ะ
เซลล์พี่กุ้งไม่ได้มาคนเดียวนะ
แม่กุ้งค่ะวันนี้เนี่ยเราไปส่งมอบบริษัทสุภธรเนี่ยก็เป็นลูกค้า
อืม
VVIP ของเราเนาะ
ใช่ใช่ใช่
น่าจะซื้อรถกับเราเนี่ยเป็น100 คันแล้วเหมือนกัน
ใช่เกือบเกือบร้อยแล้ว
เนาะ นะคะ แล้วก็
รู้จักกันมาก็7-8 ปีแล้วเหมือนกัน
ใช่ค่ะแล้วก็พูดถึงในเรื่องของรถ
จ้ะ
Frozen เนี่ยก็คือ เรียกได้ว่า เป็นรถที่เหมาะกับการ
ขนส่งห้องเย็นใช
ขนส่งห้องเย็น เนาะแล้วก็ติดตั้งตรงตามสเปคที่ลูกค้าต้องการใช่ไหม่คะ
่ ใช
และที่สำคัญเรายังมีบริษัทนะคะที่ ได้มาตรฐานนะคะในการติดตั้งตู้ให้นะคะ
รับต่อ ใช่
ไม่ว่าจะเป็นตู้
ใช่
frozen
ตู้ชิล
แอร์ตู้ chill แล้วก็แอร์เนี่ยเราสามารถเลือกได้นะคะ
เลือกได้
ตามสเปคที่ลูกค้าต้องการขอแค่
ใช่
request มาได้เลยเนาะ
ใช่ มีแบบมีสเปคมาก็ลองปรึกษาเซลล์กุ้งเซลล์เบลได้เลย
ใช่ ใช่ค่ะ และที่สำคัญนะคะ เรายังมีในส่วนของยินดีให้คำปรึกษาในเรื่องของไฟแนนซ์ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ไม่ต้องกังวลเลยเรื่องไฟแนนซ์นะคะ เพราะว่า
เรามีรองรับหลายที่เหมือนกันนะคะ
ใช่ ค่ะ มีทางออกให้แน่นอนนะ
ใช่ใช่ใช่
และที่พลาดไม่ได้วันนี้เรานะคะก็มากับสมาชิกของเรานั่นเองก็คือน้องๆช่างภาพทีมงานนะคะ
ทีมงานช่างภาพใช่
ตอนนี้ฝนกำลังตกหนักเลย
ใช่
และเรามาพร้อมกับ
เซอร์ไพรส์ด้วย
Isuzu Mu X RS นั่นเอง
ใช่ใช่
เดี๋ยวให้น้องแพนกล้องไปที่น้องเสือ
มิวใช่มิว
วันนี้เรามากับ Mu X RS นะคะ ซึ่งภายในเนี่ยหรูหรามากนะคะสำหรับรุ่น
ใช่
RS นะคะ Mu X เนี่ยเรามีให้เลือกนะคะ ตั้งแต่รุ่น Active นะคะ เครื่อง 2.2 Max Force เป็นเกียร์ออโต้ 8 สปีดนะคะ ราคานะคะสำหรับรถครอบครัว 7 ที่นั่งของเรานะคะ ราคาเริ่มต้นเพียง 1,194,000 บาทเท่านั้นเองนะคะสำหรับรุ่น
ใช่เลย
Mu X นะคะ
ใช่จ้ะ
มีให้เลือกทั้ง 2 เครื่องยนต์ นั่นก็คือ 2.2 Max Force Auto 8 Speed แล้วก็ทั้งเครื่องยนต์
คือ 3,000
3,000 สายแรงๆ ลุยๆ ก็จัด 3,000 แล้วก็
พัน
RS 4x4 ไปเลยนะคะ และที่สำคัญเรา
ใช่
สำหรับลูกค้าบางท่านคุณผู้หญิงอาจจะอยากลุย แต่ว่าเอาเป็นประหยัดด้วยก็จะเป็น 2.2 ด้วยก็มี
สองจุดสองใช่ค่ะ
นะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ รถของเราเนี่ยอเนกประสงค์แท้ๆที่แท้ทรูเลยนะคะ
นี่ ภายในก็กว้างขวางนั่งสบาย
หรูหรา นั่งสะดวกสบายนะคะ แล้วก็
เบาะนิ่มมาก
ข้างหลังเนี่ยก็สามารถปรับเอนได้ด้วยนะคะ
ใช่ใช่
เอาเป็นว่าถ้าพูดแล้วไม่เชื่อนะคะอยากให้มาลองขับ
มาลองขับ
อยากให้มาสัมผัสนะคะ ว่า RS เป็นยังไงนะเอ้ย Mu X นะคะเป็นยังไง เรามีรถทดลองขับให้นะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ จุดหมายปลายทางของเรานะคะ นั่นก็คือบริษัทสุภธรทรานสปอร์ตนั่นเอง และตอนนี้นะคะเซเบลก็อยู่ที่บริษัทสุภทรทรานสปอร์ตแล้วค่ะ และตอนนี้นะคะนี่เลย รถเรามาถึงจุดหมายแล้วนะคะ 5 คันค่ะนี่เลยนะคะ รถ กระสือนะคะติดตั้งตู้เย็นนะคะ ก็ สำหรับรุ่นนี้นะคะที่คุณลูกค้าถามมานะคะสำหรับรถกระสือนะคะก็คือจะเป็นเฉพาะ ตัวรถนะคะ ราคาอยู่ที่ 563,000 บาทนะคะ ในส่วนของการติดตั้งตู้เนี่ยเราก็จะมีตู้หลายแบบนะคะ ตู้แห้งตู้เย็นนะคะ ซึ่งราคาก็จะต่างกันไปแล้วแต่สเปคที่ลูกค้าต้องการนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะจะเป็นรถตู้เย็นนะคะ มูลค่าก็ประมาณ 200,000 กว่าบาทนะคะ ถ้าท่านใดที่จะขนของสดนะคะ หรือว่าต้องการใช้รถตู้เย็นก็สามารถ สอบถามรายละเอียดที่เซเบลได้เลย แต่ก่อนที่จะไปถึงจุดนั้นนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาตรวจสอบรถกันนะคะว่าป้ายแดงตรงกับเลขนะคะ ที่เราเบิกมาไหมสำหรับเลขเครื่องยนต์กับเลขป้ายแดงก็ต้องตรงกันนะคะ แล้วก็เราก็จะเก็บเล่มนะคะ คู่มือการใช้รถนะคะ เข้าไปในรถทุกคันเลยนะคะ เดี๋ยวก่อนอีกล็อตหนึ่งจะมานะคะ อีก 5 คันนะคะ นี่เลย วางไว้แบบนี้เลยนะคะ รถน้องกระสือเนี่ยจะมีสเปคเดียวนะคะ ก็คือเครื่องยนต์ 2.2 นะคะ Max Force แล้วเดี๋ยวเราจะพา ชมตู้กันนะคะเซเบลพาชมนะคะสำหรับตู้เย็นนะคะก็คือ ส่วนตัวนี้นะคะ หรือเรียกกันว่าตู้ frozen นะคะ ตู้ frozen คือตู้อะไรก็คือตู้ที่อุณหภูมิติดลบนะคะสำหรับแช่ของฟิตนะคะ ไอติมของสดฟิตของที่แบบว่าแช่แข็งนะคะ ก็ต้องใช้เป็นตู้ frozen เท่านั้นนะคะสำหรับตู้ frozen นะคะ ก็สามารถเลือกยี่ห้อแอร์ได้ด้วยสำหรับสเปคแล้วแต่บริษัทนั่นเองนะคะ และที่สำคัญการติดตั้งนะคะ เราติดตั้งโดยบริษัท SSS นะคะ ซึ่งเป็นบริษัทที่ติดตั้งได้มาตรฐานนะคะ ถ้าใครที่ได้ดูคลิปที่ผ่านๆมานะคะเซเบลก็ได้ไปชมบริษัทของ SSS มาแล้วนะคะ ซึ่งการรับประกันนะคะนี่เลย ชื่อบริษัทนะคะ SSS นะคะ เป็นบริษัทที่ติดตั้งได้มาตรฐานมากเลยนะคะ มีตู้ให้เลือกหลายแบบเลยนะคะ และที่สำคัญข้อดีก็คือการรับประกัน 1 ปีเต็มๆนะคะสำหรับการใช้งานการติดตั้งนะคะ แล้วก็ ในส่วนของ ตู้ตรงนี้นะคะ แถบตรงนี้ มีไว้ทำไม แถบตรงนี้นะคะ มีไว้ตามมาตรฐานขนส่งนั่นเองนะคะ เพื่อความปลอดภัยเป็นแถบสะท้อนแสงนะคะ มาพร้อมตรงนี้เลย ลูกค้าไม่ต้องไปติดตั้งอะไรเลย สามารถขับแล้วก็วิ่งงานได้เลยจ้า สำหรับท่านใดนะคะที่สนใจนะคะ รถเพื่อการพาณิชย์ รถเพื่อการขนส่งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถตอนเดียวติดตั้งตู้ทึบนะคะ หรือรถหัวกระสือนะคะ ติดตั้งตู้เย็นตู้ frozen นะคะ ก็สามารถ inbox เข้ามาสอบถามเซลเบลได้เลยนะคะ เซลเบลยินดีให้คำปรึกษานะคะ ซื้อในนามบุคคล ซื้อในนามบริษัทนะคะ ซื้อสดหรือว่าซื้อจัดไฟแนนซ์จัดสินเชื่อนะคะ ก็สามารถสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ อยากจะปรึกษาเกี่ยวกับการติดตั้งตู้นะคะ ก็ inbox เข้ามาได้เลยนะคะ หรือจะเข้ามาคุยรายละเอียดนะคะ ได้ที่โชว์รูม Isuzu ซอแสงมงคลนะคะ โชว์รูม Isuzu เฮียซงนั่นเองนะคะ แล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้านะคะเซลเบลจะไปถ่ายบรรยากาศอะไรยังไงนะคะ หรือว่า FC คุณผู้ชมท่านไหนนะคะ อยากจะชมรถรุ่นไหนเป็นพิเศษนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันวันนี้เซเบลขอตัวลาไปส่งมอบรถให้กับบริษัทสุภทรทรานสปอร์ตกันก่อนจ้า